สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายบัวสอนค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายบัวสอนสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ คุณยายบัวสอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า เพิ่นนอนอยู่ค่ะ เพิ่นนอนอยู่แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสองคน เพิ่นว่า มานั่งคุยกันมาเว้าอยู่ข้างหูเพิ่นเนาะค่ะ อยู่ข้างๆทั้งหลังทั้งข้างจังสี่เพิ่นว่าค่ะ มาเว้ากันมาคุยกันเรื่องเลขค่ะท่านผู้ชม คุยกันเรื่องเลขว่าเลขออกตัวใดเพิ่นว่า แล้วเขาก็เว้ามา2โตกับ3โตเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เว้าแล้วก็ขนคิงลุกเพิ่นว่าบ่เห็นโตคนเด้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่ายายบ่เห็นโตคนแต่ว่า ยายได้ยินแต่เสียง เพิ่นว่าค่ะ เสียงเขาเว้ากัน เพิ่นว่าค่ะ แล้วคุณยายเพิ่นก็รำคาญเนาะค่ะ เพราะว่าตอนที่คุณยายฝันนั่นคุณยายเพิ่นเป็นไข้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นป่วยค่ะหลายคุณยายเพิ่นก็ได้ยินแบบเข้ามาในหูเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังความฝันกับคุณยายบัวสอนพร้อมๆกับสาวนิ้งเนาะค่ะ ตอนนี้สาวนิ้งก็ได้เดินทางมายังบ้านของคุณยายละค่ะ อยู่ด้านหลังค่ะบ้านของคุณยายค่ะ ค่ะ คุณยายเพิ่นก็มีสวนยางป่ายางเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามความฝันของคุณยายพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณย่าครับ
ค่ะ
เออ
ทางทีมงานมาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ ได้ยินคุณยายว่าคุณยายฝันดีว่าสั่นเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ฝันอยู่
ค่ะ
นอนหลับไปก็ นอนเมียขึ้นมาก็หลับไปอีกวันก็เลยฝัน
ค่ะ
ฝันก็ฝันบ่หลายดอก มันเถียงกันมามันเว้ากันมา บักหนึ่งว่า60บักหนึ่งว่าออก40มันเว้าเลขม่วนออกมาแล้วนั่นมันเถียงกันม่วนนั่น
ครับ
ไผล่ะคะเถียงกันคุณยาย
<coughs> บ่ฮู้โตบ่เห็นตนเห็นโต
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
ผู้ชายนั้นว่า60อีแม่หญิงนั้นว่า40ตัวมันออกแล้ว
อืม
มันเว้า มันเถียงกันเรื่องเลขออกแล้วนั่นบ่แม่นว่า มันสิออกไปหน้ามันออกแล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
เถียงกัน
มันออกอืมมันออก 60ตัว
เถียงกันว่าตัวเลขออกไปแล้ว
เออ ออก60ตัว อีหนึ่งก็ว่า40ติ มันออกกัน
ค่ะ
อีหนึ่งก็ว่า วันยายก็เลยจะหายหงุดหงิดไข่น้ำ
ครับ
ค่ะ
มาเว้ากันอิหยังอยู่นี่เถียงกันอิหยังอยู่นี่
ในความฝันบ่คะ
ในความฝัน มันออกตัวไหนแท้แท้เดียวนี่แม่ยายก็จะหายแม่ยายว่าแห้ง
ค่ะ
ครับ
ๆอีมันนั่งอยู่ข้างทางนี้นี่สมมติว่านอนนั่นบักหนึ่งนี่อีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อีหนึ่งอยู่พี่
ค่ะ
สามคน
สามคน
อืม
ครับ
มันออกตัวไหนแท้แท้เดียวนี่กูอยากไล่อยากร้อนเนาะบอกกันอิหยังอยู่นำหมู่นี่ก็เลยว่า
ครับ
ค่ะ
มันออกตัวไหนเดียวนี่เรียกกัน
ครับ
376ปีมันว่า อีอยู่ทางนี้ว่า
อืม
อี
อืม
376
อยู่นี่บ่เถียงนำหมู่
ครับ
เถียงแต่สองคนนั่นผู้ชายกับผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
เถียงปากมัน
อืม
376มันสิออกรู้แต่มันหันก็ออก76กูก็ถืออยู่ก็เลยว่าแนวนี้
ครับ
ค่ะ
อยากแล้วมันออกมันว่า
อืม
อืม ว่ามันสิออก376เพิ่นว่า
บ่แน่
มันออกแล้ว
โอ
76 นี่ออกไปแล้วเนาะครับเนาะแ
้
เออ
ต่ก็บ่แน่ครับผมอาจจะมา ตัวกลับก็ได้ครับผม376เนาะครับเนาะอาจจะมี
67ก็เป็นเนาะ
67ก็มี
เพราะว่างวดก่อนออก67เด้ค่ะ
มันสิเป็น 37 36ก็ได้เนาะครับเนาะ
คุณยาย
ครับ 67
67บ่
ค่ะ67
แม่นบ่
ค่ะ งวดก่อนออก67แต่ว่าบ่แน่ค่ะ
67
งวดสิมาอาจสิออก76ก็ได้ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่
ค่ะแม่นค่ะคุณยาย
เพราะว่าเลขสามตัวมันสามารถกลับหน้ากลับหลังได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ค่ะ
376ติมันว่าอีนี่
อืม376ว่า
ว
376
ซั่นเนาะ
่าแม่ยายจะหายแม่ยายก็ว่าขึ้น เถียงกันอิหยังอยู่นำหมู่นี่มันออกตัวไหนแท้ๆเดือนก็บอกจะหายนะ
ครับ
ค่ะ
376มันก็ว่าแนวติ
ค่ะ
เฮ้ยยาวัน
ครับ
บัดนี้ยายก็หูเมื่อ
เฮ้ยยาวันกูสิเขียนไว้บ่โอ้บ่เขียนดอกจำได้อยู่ดอก 376อีอยู่
ครับ
อืม
ทางนี้มันว่า
บ่เขียนดอกจำได้อยู่ดอกว่าติ
แล้วคนที่นั่งข้างคุณยายที่เว้า376นี่
ผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วเรารู้จักเพิ่นบ่ครับ
ฮู้จักบ่คะ
ผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่ง
อืม
คุณยายฮู้จักเขาบ่
บ่จักบ่เคยเห็นบ่เห็นหอดต้นหอดโต
บ่เคยเห็น
แต่ว่าได้ยินเสียงหัวเป็นผู้หญิง
เอ อเป็นผู้หญิงผู้ชายโห เพราะอีว่า376นี่มันอยู่ใกล้เฮา
แต่ว่าบ่เห็นตัว
สองคนนั้นอยู่สิอยู่จังซั่นสม
ครับ
อุ๊ย
ทีนี้
มุติว่า
ครับ
ค่ะ อุ๊ยขนขาลูกเนาะค่ะขนขาแอดลูก
แต่ว่าบ่เห็นตัว
บ่
อันผู้ว่าบอกว่า 376ก็บ่เห็นตัวคือกัน
อืม
บ่หันเสียงผู้
แต่ว่าเว้าอยู่ข้างๆหูนี่ละว่า
เออหันเสียงผู้หญิง
อื
อืม
ม คุณยายนอนอยู่ไสอยู่กระท่อมนี่บ่คะ
นอนอยู่กระท่อมนี่ล่ะ
อ
อืมื
ม เพิ่นนอนอยู่กระท่อมเนาะค่ะท่านผู้ชม นอนอยู่กระท่อมค่ะ อืม
คุณยายเพิ่นก็ฝัน
เพิ่น
ความฝันของยายก็บ่ยาวนะครับท่านผู้ชม
คุณยายฝันได้ประมาณจักมื้อคะคุณยาย
บ่ยาว ฝันสองคืน
ฝันสองคืนเนาะ
ฝันสองคืนแล้วเนาะครับเนาะ
พวกนั้นก็พากันเอาว่าแต่เด้อี
ครับ ครับ
เห็น
ครับ
ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ฝันได้2คืนเนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ2คืนที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นวันศีลเนาะถ้าจำบ่ผิดค่ะวันศีลวันพระค่ะ
แม่นครับวันพระวันพระเนาะ
บ่ทันแม่นวันศีล
แม่นวันพระบ่ครับ
บ่แม่นบ่คุณยาย
บ่แม่นแล้ว วันศีลกลายมาแล้ว
มื้อนี้จะค่ำ
โอ้คุณยายฝันหลังวันศีลเนาะค่ะเนาะ
หลังวันศีล
ค่ะ หลังวันศีลวันพระค่ะ อืม
บ่ได้ไหว้พระนอนบ่เป็นตาอยู่แรง
ครับ
อืม
มันไข้นำนะ
บ้านนี้เพราะว่าคุณยายนี่ไหว้พระประจำแม่นบ่คะ
ไหว้พระอยู่จังว่าบ่ฝันจักเที่ย
อืม
คันไหว้พระก็บ่ฝันล่ะ
บ้านนี้คุณยายเป็นไข้คุณยายบ่ได้ไหว้พระ
บ่มันก้มบ่ได้มันบิ่ง้
โอ คุณยายก็เลยได้ฝัน
มันก็เลยฝัน
อืมเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าเพิ่นอาจสิ มาให้โชคเนาะคุณยายเนาะ
ที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะ
แม่น
มันสิออกหลายโตแท้ว่า
มาให้โชคให้ลาภ
ฮ้วย เลขล่างนั่นติมันว่า
ครับก็บ่แน่ครับก็บ่แน่
เลข
อืม
เพราะว่า
ล่างเทิงบน
เลขสามตัวมัน กลับหน้ากลับหลังได้เนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ฝันเท่านี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันส่ำนี้
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อค่ะ เด้อ
เออ
ที่มา เว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายบัวสอนค่ะ เลข3โตวค่ะ ที่เขาคุยกันที่คุณยายได้ยินเนาะค่ะ ว่าเสียงคุยกันตอบกันมาอยู่ข้างๆเพิ่นค่ะ แต่บ่เห็นโตคนก็คือเลข376ค่ะ376ค่ะ ส่วนเลข2โตวเนาะค่ะ ที่เขาคุยกันแต่คุณยายบ่เห็นโตคนคือกัน ก็คือเลข60 60 40 40 งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะ ลองตัดใส่กันตัดเลนเบิงค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณยายบัวสอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะลองซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้แน่ค่ะ เพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่เทื่อคุณยายบัวสอนให้โชคใหญ่เนาะค่ะในรอบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ